สิ่งมีชีวิตที่รักของโลกที่สวยงามนี้ ฉันคือสิ่งมีชีวิตดวงอาทิตย์ ฉันอดไม่ได้ที่จะมาที่นี่ ไม่เพียงแต่นำพลังงานของดวงอาทิตย์ตอนกลางมาเท่านั้น แต่ยังนำจิตสำนึก นำพลังงานที่จำเป็น มาเพื่อให้คุณหลายคนสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ แสงสว่างมาถึงด้วยความเข้มข้นสูงสุด พอท่านนี้เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง สมบูรณ์ เช่นเดียวกับพอท่านทั้งหมด มีเวลาเมื่อเปิด วันที่เขาสังเกตเห็น เป็นจุดสุดยอดของพวกเขา คือเมื่อเขาเปิดตัวเองสู่ขอบเขตที่แสงจะเข้ามา ดังนั้นวันนี้ แค่ปล่อยให้ตัวเองได้รับแสงสว่างนี้ และปล่อยให้ตัวเองรู้สึกถึงแสงนั้น และมันจะไม่หมดสิ้นในวันนี้ มันจะดำเนินต่อไปอีกสองสามวันข้างหน้า ดังนั้นจงสังเกตอารมณ์ของคุณ ผู้ที่สั่นสะเทือนสูง ก็จะสามารถสั่นสะเทือนสูงขึ้น ผู้ที่ฝันก็สามารถฝันให้สูงขึ้นได้ ผู้เป็นที่รักจะรักมากขึ้น แต่ทั้งหมดนี้มีความสมดุล มีมโนธรรม และความรับผิดชอบในช่วงเวลาแห่งการรับพลังงานอันยิ่งใหญ่จากดวงอาทิตย์ตอนกลาง คุณสามารถสะท้อนทุกสิ่งที่ต้องการได้ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย โดยตระหนักว่าความเร็วของผลตอบแทนก็จะเร็วเช่นกัน ไม่ว่าจะดีหรือร้าย อย่ากังวลเกี่ยวกับผู้ที่ใช้พอท่านนี้เพื่อยกระดับความเชื่อที่ชั่วร้ายของพวกเขา และพยายามทำให้โลกไม่สมดุล เพราะพวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ ใช่ พวกเขาจะสามารถรับมันกลับมาได้เร็วที่สุด เท่าที่มันปล่อยออกมา อย่าไปสนใจเรื่องเชิงลบ ให้นึกถึงโลกที่มีความสุข โลกที่สมบูรณ์แบบ โลกที่สูงขึ้น โลกนั้นเป็นอย่างไร โลกที่ทุกคนมีสิทธิ์ในทุกสิ่ง โลกที่ไม่มีความหิวโหย ไม่มีความทุกข์ยาก ไม่มีใครนอนบนถนน ทุกคนทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างโลก บรรดาผู้ต่อต้านทั้งหมดนี้ไม่มีอยู่แล้ว แสงสว่างที่มาถึงพอท่านนี้ จะยกพลังงานทั้งหมดของหัวใจของคุณ แสงสว่างทั้งหมดที่เข้ามาในวันนี้ จะจุดไฟในใจคุณ ไม่ว่าพลังงานเหล่านี้จะมาจากความรัก สิ่งนี้จะแพร่กระจายไปตามเส้นทางของคุณ และเส้นทางของโลก สิ่งที่ตรงกันข้ามจะเกิดขึ้นด้วย แต่จะไม่แพร่พันธุ์บนโลก ที่ประตูมิติแต่ละแห่ง แยกข้าวสาลีออกจากแกลบ และพลังงานด้านลบกำลังเร่งความเร็วบนโลกใบนี้น้อยลงเรื่อยๆ มันไม่มีทางเกิดขึ้นอีกแล้ว ใครก็ตามที่สั่นสะเทือนในเชิงลบจะได้รับส่วนแบ่งกลับคืน แต่ไม่ใช่โลก เราสามารถพูดได้ว่า พอท่านนี้มีความพิเศษมาก เนื่องจากพลังงานและประเภทของพลังงานที่จะนำมาสู่โลก ดังนั้นฉันจึงบอกได้เพียงว่า ทุกคนสนุกกับมัน คิดถึงโลกมหัศจรรย์ใบนั้นที่คุณปรารถนา คิดเกี่ยวกับความฝันของคุณ แต่อย่าลืมว่า ความฝันที่ยิ่งใหญ่จะต้องดีสำหรับคุณและทั้งหมด ความฝันที่เห็นแก่ตัวจะไม่เกิดขึ้นจริง ความฝันของความมั่งคั่งง่ายๆ จะไม่เป็นจริง ความฝันของความอุดมสมบูรณ์เป็นความเย่อหยิ่ง จะไม่เป็นรูปธรรม รู้ว่าจะปล่อยสิ่งใดสู่จักรวาล ให้แสงสว่างแก่ร่างกายของคุณด้วยแสงนี้ และเห็นว่าตัวคุณเองหายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากความไม่สมดุล โรคใดๆทั้งหมดที่นับคือความเชื่อ คือศรัทธา แล้วทุกอย่างจะเป็นไปได้ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเล็ดลอดออกมาอย่างไร จงเบา เปล่งแสง ดำเนินชีวิตด้วยแสงนี้ แล้วเริ่มสังเกตทุกย่างก้าวของชีวิตคุณ ตั้งแต่วันนี้ เริ่มดู มีเพียงประเด็นเดียวที่ควรจดจำ แสงสว่างแสดงให้เห็นมุมเล็กๆเหล่านั้น ที่คุณซ่อนไว้เป็นเวลานาน ในความคิด ในหัวใจของคุณ แต่ทุกอย่างจะปรากฏ ทุกอย่างจะออกมา ปัญญาที่ยิ่งใหญ่ คือการมองจุดเหล่านี้ด้วยความรัก และตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับแต่ละจุด เพราะจะไม่จางหาย จะไม่ซ่อนอีกต่อไป จะไม่เป็นเงาในเส้นทางของคุณอีกต่อไป พวกเขาจะอยู่ที่นั่น รบกวนคุณ เรียกร้องความสนใจ จนกว่าคุณจะตัดสินใจเผชิญหน้า และแก้ปัญหา อย่าพลาดโอกาสนี้ อย่าทิ้งประเด็นเหล่านี้ไว้ ให้ปฏิบัติต่อแต่ละข้อ ในขั้นตอนแรก หลายประเด็นเหล่านี้อาจดูยาก เจ็บปวด สิ้นหวัง แต่เราสามารถพูดได้ว่า ถ้าคุณมองพวกเขาด้วยความรัก วิธีแก้ปัญหาก็จะมาง่าย และเรียบง่าย แน่นอนว่าเจ็บปวดน้อยที่สุด ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ไม่มีการหลบหนี ไม่มีอะไรจะซ่อนอีกต่อไป ทุกอย่างจะต้องถูกจัดการ นี่จะเป็นจุดใหญ่ที่คุณต้องไปให้ถึง เพื่อที่จะดำเนินต่อไป บนเส้นทางสวรรค์ ล้างเงาของคุณ ล้างจุดแห่งความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานของคุณ ทางเลือกเป็นของคุณ ด้วยเงามืด จะไม่มีใครไปถึงมิติที่ห้าได้ มันไม่มีประโยชน์ที่จะก้าวไปข้างหน้า พวกเขาจะได้รับการปฏิบัติในสักวันหนึ่ง ปล่อยให้มันเป็นไป ตอนนี้เมื่อแสงนี้เข้มข้น จะโปรยปลายคำตอบ และวิธีแก้ปัญหาทั้งหมด เหลือเพียงว่าคุณต้องการแก้ปัญหาแต่ละข้อ พวกเราคือพลังงานแสงอาทิตย์ ฉันเป็นหนึ่งในนั้น แน่นอนว่าตอนนี้มีพวกเราหลายพันคนบนดาวเคราะห์ของคุณ ซึ่งเพิ่มพลังให้กับแสงทั้งหมดที่มาถึง และไม่มีมนุษย์คนใดที่ไม่มีชีวิตบนโลกใบนี้จะล้มเหลวในการรับแสงนี้ บรรดาผู้ที่มีมโนธรรมไม่อนุญาตให้พวกเขาทำการตัดสินใจ เช่น สัตว์ แต่ละคนจะได้รับการจัดการในภายหลัง โดยสิ่งมีชีวิตแห่งแสงที่อยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ อย่ายึดติดกับสิ่งใด การปลดปล่อยของหลายคนจะมาในไม่ช้า สำหรับผู้ที่มีสติสัมปชัญญะเช่นคุณ และเลือกจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนในขณะนี้ ที่จะตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการอะไร รักษาเงาของพวกเขา และสูญเสียโลกใหม่ หรือใช้ความกล้าและปฏิบัติต่อพวกเขา